แถมอีกหนึ่งนะครับผมเสื้อผ้าสวยๆอย่างนี้นะครับ
มาดูอะไร
เขามาดูใครเนี่ยมาดูไหมดูแมนเนี่ยคุณแม่ไม่มีของผมแล้วครับ ผมได้สีแดงไปแล้วสีม่วงยังไม่ได้เหมือนเขาเลย
คุณแม่ไม่มีของหนูเหรอคะ หนูยังไม่ได้เลย หนูเพิ่งได้จากพี่คนหล่อเนี่ย
มือกีตาร์ต้องส่งลูกไปโรงเรียนนะตอนนี้ลูกปสองแล้ว ไหนล่ะพี่พี่ชอบพี่ชอบพี่ชอบ
เอา
ไปไหว้แม่สักหน่อย
คอยขอก่อนคอยก็ได้ที่หลัง
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจกันนะครับ
หนึ่งสอง
ฝากติดตามผลงานเพลงของอ้ายแมนด้วยนะครับตอนนี้มีเพลงใหม่ล่าสุดของพี่ธัญญาสยาม
ครับ
นะฮะก็ไป featuring หนึ่งท่อน
จ้ะ
นะครับผม
ชื่อเพลงว่าอะไรจ๊ะ
บอกแม่นแนวครับร้องร้องร้องกันได้ไหมครับเพลงใหม่ จักน้อยบอกโอ้เงียบมากเลยนะเมื่อกี้
สู้ๆ
บอกว่าเจ้าเลยบอกเคยว่าสัวที่แอบนอกใจผัวมาคือพ่ออายแต่มันคงเป็นไปบ่ได้ลืมอายนะคน ดี ขอบใจที่ยังหักกันแต่อายกลับไปบ่ได้อีหลี ถึงแม้นอายสิหักคนดี แต่สิ่งที่อายเฮ็ดได้ตอนนี้คือยินดีนำเด้อ ฝากติดตามในช่อง YouTube ของพี่ธัญญาสยามนะครับเพลงใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็ของอ้ายแมนก็เร็วๆนี้ครับเดี๋ยวช่วงต้นเดือนได้รับฟังกันแน่นอนนะฮะสำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณชั้นสองด้วยนะครับผม